วันนี้เราได้เปิดร้านแล้ว
โอ้ my god what ถ้าเดินเข้าไปใกล้แล้วมันแย่ก็แค่ถอยออกมาอันนี้ให้ขวัญ อุ้ยมันจะขายได้ยังไงอะไรแบบเนี้ย
เอาไปใส่ตู้บ้านนู้นไง
มันไม่มีที่ใส่แล้วไงเฮ้อหน่อยอ่ะ
อะไร100ไม่ได้ยายจูนเอามา200ไป200ไม่งั้นไม่ขายที่จริง300ให้200โอ้ยน่ารักเอาไป200นะโอเคเฮงเฮง ยังไม่ได้เปิดร้านเลยต่อแล้วดิเย็นนี่น้องเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวอบวอบแวมแวม
เล่นกับผ้าชีฟอง100ตกมาถึงตอนเย็นได้ยังไงยีน150แชปนะ แชปนะป้ายแชปวูแมนนะ
ไปรื้อบ้านมาแล้วก็แบบ ไปเจอน้องราคา 3,000 นะ อุ้ย สวยมากมา เราไว้เข้าไปเล่นได้ปะมันน่ารักมากเลย
ก็วันนี้เราได้เปิดร้านแล้ว
ห้องข้างหลังอะที่เคยเห็นว่าเสื้อผ้าเดินเข้าไปไม่ได้อะแบงค์เห็นไหมว่ามัน พึบเหมือนแบบ หายอะตอนนี้ก็คือเดินได้ประมาณ3คนพร้อมกัน
ดีใจไหมคะ
เราจะดีใจมากถ้ามันทุกอย่างมันหมด
วันนี้คิดว่าขายดีไหมคะ
วันนี้เหรอก็ถือว่าก็จริงๆก็หนูฉุกละหุกมากแล้วก็ถือว่าตอบรับดีเนาะเพราะคนก็มาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยแหละ เราจะเปิดอีกทีก็คือ28 12นะคะก็คือจริงๆอะของที่บ้านก็คือยังมีอีกเยอะมากเดี๋ยวต้องค่อยๆคิดค่อยๆค้นค่อยๆขยับขยายออกมาอีกเนาะเพราะว่ามันมีเยอะมากจริงๆเนาะจริงๆแล้วอะเยอะมากนี่ อันนี้โหเติมหลายรอบเหมือนกันนะ
ที่เห็นข้างในนี่คือลูกค้านะครับ คือพี่ไม่ใช่ใครนี่คือลูกค้านะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะซื้อของกันเองไปไปมาๆอย่างนี้แหละครับเป็นการแลกเปลี่ยนที่ถูกต้อง
จาก บ้านหนูรกกลายเป็นบ้านคนอื่นรกแทน
เกิดอาชีพใหม่แล้วก็คือมีคนไลฟ์มีคนรับหิ้ว
รับ มีคนรับหิ้ว
และเอาไปบวกต่อเอาไปบวกต่อ นี่มันเป็นธุรกิจครอบครัวจริงๆครับ
งงมาก จริง
นี่เขาทำธุรกิจอยู่นะครับ
เพราะว่าบางคนอยู่ไกลไงเขาก็อยากได้อะไรเงี้ย
รับจ้างไลฟ์
มันแบกของไปไม่หมดหรอกหนูเข้าไปเห็นของตัวเองหนูถอนหายใจเลยว่ามันยังไม่จบง่ายๆ
แต่ตอนนี้มันได้ออกมาอยู่ที่นี่เยอะแล้ว
มันก็ไม่ได้หมดอ่ะมันมีอีกมากอ่ะ
มันเป็นของทั้งชั่วชีวิตของหนูนะคะ
หนูเห็นหนูเข้าไปในห้องหนูถอนหายใจแล้วนะแทบจะนั่งล้มตึงกันไปเลยอ่ะไม่ควรเก็บอะไรเลยควรเอาขายทิ้งให้หมด
โอเคแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการขายวันนี้
อีก3วันด้วย
แล้วก็อีก3วันด้วย
ว่าเป็นยังไง ข้างบนตอนก่อนหน้านี้มันก็จะเยอะมากใช่ปะตรงนี้หายไปหนึ่งเวิร์ง แล้วก็ ใครปล้นบ้านบุ๋ม
เฮ้ยอย่างนี้ก็ตอนมันนั่นเลย
ใช่แล้วก็ไม่หมด ห้องนี้
ห้องนี้เหมือนไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
เฮ้ยอะหนุ่ย ปะ100 200ก็เอา รับหนึ่ง
เริ่มลามไปกระเป๋าเดินทางละ
กระเป๋าเดินทางไปแล้วด้วยค่ะมีบางส่วนที่ได้ โยกย้ายออกไปแล้วของตอนนี้ก็คือประมาณนี้ห้องนี้อีกคือทุกอย่างมันค่อนข้างโล่งมากยกเว้นห้องนี้ที่เป็นของลีอยู่ บุ๋มไม่ยุ่งของลีเราจะไม่ยุ่ง เราจะมุ่งแต่ของแก้มอันนี้เอาไปพี่แอนจ๋า ตรงนี้ก็เป็น เราปลดปล่อยน้องออกไปจากสู่อิสระภาพปะ
ไป
ไปพี่แอน แม่ตกใจไหมแม่โกรธปะเอาดีๆ ของบุ๋มอะ เครื่องประดับวินเทจอะ ยังไง
ไป
อะขวัญเลือกเร็ว อันไหนใช้ได้อะเนี่ย
ลูกตาเนี่ยไปเลย
ดูดิใช้ได้จริงป่ะอะหนุ่ยรับไปเพราะว่าเดี๋ยวหนุ่ยไม่มีซีนอันนี้มันจะคนจะไม่รู้จัก1 2 3 Production อ่ะเปิดดูไหนใช้ได้แล้วแกะใส่กล่องเอาไปให้หมดขายเดี๋ยวให้โปรดิวเซอร์นะคะทำการค้นของนะคะตรงนี้นะคะแต่ห้องยังรกอยู่นะ
นี่บุ๋มจะใส่กี่โมง
ขาย ขวัญจับขายให้หมดปะ
คือสมัยตั้งแต่พี่บุ๋มเป็น Bohemian Girl อันนี้เป็นสาวร็อก นี่อะไร
นี่ ถาดาน อ่ะอันนี้เสื้อในไม่ต้องเปิดอันนี้ถาดานไม่รู้จะขายอะไรแล้วอะ มันเป็นของแบบ
อันนี้น่าจะทองแท้
เฮ้ยเขามีทองแท้อะไรข้างนอกวะ
อันนี้ทองแท้
คือมันไม่รู้จะค้นยังไงอ่ะ
ของพ่อปะเนี่ย
อันนี้มีรอยหมากัดอยู่นิดนึงเดี๋ยวไปขายตามสภาพแล้วกัน หมาก็ชอบ
แบงค์รวบ
ของเล่นแต่ว่ามันมีแบบหมากัดบางจุดนิดนึง โอ้ my god
พระเจ้าแก้มบุ๋มจะบินไปไหนอะติดปีกเหรอ
กิ๊บหนีบผมไง อ่ะอันนี้ขายอ่ะพี่แอนไปไหนอ่ะ
ขาย อยู่
พี่แอนจ๋าอันนี้เอากลับบ้านเอาไปให้หมากินข้าว
นี่ไงใส่ถุงกระตั้ว
คือรังอะไรอ่ะ ขายไหมอ่ะ มีใครซื้อปะ
ขายพี่ขาย
ใครเนี่ย
โอ้ my god what หา นักสะสมตัวยงนะ
ขายพี่บุ๋ม
มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าขวัญ
ไม่มันแค่ใส่ถ่านป่ะ
เอาไว้แถมแน่เลยอะสกุชชี่ ดีนะช่วงนี้เขากลับมาที่สกุชชี่
ขายพี่ ขอบีบไป
มันสนุกไง เอาไว้ในรถไหมเวลาเครียด เอาไหม
บิ๊กบอสไปค่ะ
น่ากลัวมากจะเจอสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่เรียกว่างูปะ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เชื่อสิ
นี่ ถ้าเดินเข้าไปใกล้แล้วมันแย่ก็แค่ถอยออกมาอันนี้ให้ขวัญ
<laughs> นิสัยไม่ดี แต่คำคมเยอะมากเลยนะ
อ่ะอันนี้ขายอ่ะ
เรื่อง
ความรักน่ะมีเรื่องทะเลาะหรือผิดใจกันมันเป็นเรื่องปกติ
ไม่ได้คมคมเลยเหรอ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ความรักจะราบเรียบหรือสมบูรณ์ 100%
วาซาน
คนรักกันเมื่อมีปัญหาควรจะคุยกันปรับความเข้าใจเข้าใจไหม
โอ้ my god ใครทะเลาะกับใครวะแบบนี้อ่ะเปิดหน่อยขายไหมขายป่ะเดี๋ยวขายอ่ะ
เอานี่ไม่ได้นะพี่มันเป็นกระเป๋าเฉยๆ
ก็กระเป๋าไง อุ้ย มันจะขายได้ยังไงอะไรแบบเนี้ย
นี่เก็บใส่ตู้ไว้ก่อนดิ เอาไปใส่ตู้บ้านนู้นไง
มันไม่มีที่ใส่แล้วไงเฮ้อหน่อยอ่ะ ขวัญทำไงอ่ะอันนี้พวกนี้ขายไม่ได้ของเล่นเก็บ
ใช่พี่เก็บไว้ก่อนเปิดไปตั้งโชว์ศัตรูได้
ไม่เก็บ ไม่ละ
เราย้ายมันออกมาก่อน
หาวันก่อน
ใช่
อันหนุ่ยก็ต้องช่วยแล้วแหละนี่เงินพีทนี่คนเราเก็บเงินกันแบบนี้นะ มันขายไม่ได้มันเป็นของเก็บอ่ะ ต้องขายหรอ
มันมีอะไร
อันนี้ขายก็ได้อะ
อุ้ยขาย เขาไม่เล่นแล้ว
อันนี้ขายอันนี้ขายยอม โอ๊ยหนุ่ย
เออว่าพี่ว่าอะไร
เอาลังนั้นไปไหมล่ะ
อิสมอม
เอาคอยก่อน
แล้วแต่ก่อนชอบด้วยนะกาชาปองกาชาปองคือใครฮิตอะไรฉันฮิตตามเขาหมด
โห
ไม่ขายจ้ะไม่ขาย
อะไรนะคะ
คิดยังไง
มีอะไรจะขายไหมครับ
มีค่ะมีเยอะด้วย
ไปค่ะคุณลีโลของตัวเองบ้างค่ะมา
คุณลีมาแล้วค่ะคัมมอน
วันนี้คุณลีต้องได้1ถุงใหญ่
ไม่คุณลีก็เครียดนะเพราะคุณลีรักของนะ
คุณลีก็เครียดนะ คุณลีก็ห่วงของใช่ไหม
คุณลีก็ห่วงของแต่ของคุณลีนี่ทุกคนต้องชอบนะนี่น่ารักน่ารักก็ปันกันใส่นะเพราะว่าเสื้อผ้าของแม่ลีเนี่ยเป็นเสื้อผ้าที่ใส่เดินตรงไหนก็ได้น่ารักเห็นไหม
ได้ทุกสถานที่
ได้ทุกแบบแล้วก็จริงๆแล้วว่าทุกคนอย่าคิดว่าโอ๊ยรวยแล้วนะรวยแล้วทำไมต้องขายเสื้อผ้าถ้าเราไม่ขายแล้วให้เขาเขาไม่ใช้มันเสียของอย่างเงี้ยดูดิน่ารักไหมใส่ได้ไหมพวกนี้ยังใส่ทำงานอยู่นะอย่าว่ากันนะ
เริ่มห่วงของละเริ่มห่วงของละ
นะ
<laughs> เริ่มละ
อันนี้นะที่แบบโอ้โห ทุกคนขา
20 ตัวนะคุณลีรออยู่
ก็ เท่าไหร่นะ
20ตัว
นี่ทุกคนเป็นยังไง 10-20 บาทเลิศไหมคะใส่กระทุ้งอก เทศกาลสงกรานต์ น่ารักมากทุกคนเราปันกันนะเราไม่ต้องห่วงแล้วปกติแม่จะห่วงมากนี่เห็นไหมกระทุ้งคอน่ารักไหมมันต้องใส่โชว์นี่เป็นยังไงโอ้ย ลายสตรอเบอรี่ชีสเค้กนี่ความน่ารักเนี่ยมันใกล้เทศกาลนะอ่ะไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวแม่ค่อยๆเลือกแล้วก็เอาไปสมรวมน่ารักเนาะนี่ เสื้อผ้าเนี่ยคือวัยรุ่นนี่มันคือเสื้อผ้าแม่นะทุกคน แล้วแม่ก็เป็นคนที่อันนี้นี่ทุกคนขาสะพายแล่ง สะพายแล่ง bodysuit เอ้ยทุกคน เลิศไหมเอียง
ออกงานได้เลยอย่างนี้
อุ๊ย ได้เก็บก่อนดีกว่า
แค่ใส่ครั้งสองครั้งครั้งเดียวแค่นั้น
โอ้ยบางอันก็ไม่ได้ใส่เนี่ยอย่างนี้ซื้อมาก็ไม่ได้ใส่แต่ว่าไม่เป็นไรเมื่อถึงเวลานี้แล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการแบ่งปันกันจริงไหม เนี่ยรีวายเนี่ยวัยรุ่นไหม โอ้โหรีวายเป็นไงเอวต่ำ เก็บก่อน เก็บก่อน โอ้โหเที่ยวได้เลยอ่ะ
ออกงานได้เลยแม่
สปริงลิงโก้โอ้โห ของคอโอ้โหเลิศเนี่ยเสื้อแต่ละตัวลูก มันที่สุดอ่ะ นี่ที่สุดไหม นะอ่ะไปคาร์ดนี่อ่ะเลิศ โอเค
ใส่เซ็กซี่ใส่หนัง
หลุด
ใส่ทับข้างนอกไงใส่ทับเสื้อกล้าม เฮ้ยพี่หนุ่ยคิดไม่ดีอ่ะพี่จุ๋ม
มัน
เขาคิดว่าหนูเป็น
มันเป็นเสื้อคลุมทับ
feel cosplay
เป็นเสื้อคลุมทับค่ะพี่หน่อย
เขามีช่วงหนึ่งเขาฮิตเนาะฝรั่งเขาชอบใส่กันเนาะ
แบบคาวบอย
พวกผู้ชายคือคิดดีไม่ได้หรอ
ไม่ได้คิดเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
เสื้อสุพรรณ
ผลิตแล้วใช้ไปทำอะไรอ่ะ
โอ้
ชับปุยเหรอตอนนั้นน่ะกู
ใช่ไหนดูเบอร์อ๋อชับปุย
ว้าวแต่ก่อนมันเป็นคนยังไงวะเนี่ย มีพิษนะ
เสื้อเป็นที่เกาะแบบอกน่ะ ประมาณกึ่งเอวหน่อยเก่ง
โอเคพวกนี้เก็บค่ะมีอันนั้นลังเลอันนี้พวกเสื้อหนาวอยู่แล้ว พี่จุ๋มอันนี้หนูใส่ไปยัง
ยัง ไม่เคยใส่ค่ะนั้น
อันนี้นะคะพี่แอม
เช้ามาตาดำ
<laughs> จะเป็นของที่ไปค้นจากบ้านหลังเก่าออกมาก็เป็นอย่างแบบเนี่ย LOL ที่เขาแบบแต่ก่อนแบบเล่นกันฮิตกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบเล่นของเล่นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรใช่ไหมก็จะแบบเนี่ยเป็นตัวอย่างเงี้ยแต่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจคือมันจะมีทั้งงานที่แบบตอนนั้นเอามาทำรีวิวแบบเล่นรีวิวไงว่าแบบอันนี้ของแท้ของจริงอะไรเงี้ยก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ หรือว่าเป็นยังไงแต่เผื่อแบบใครพาลูกเล็กๆมาแล้วก็อยากแบบเอาของแบบราคาน่ารักน่ารักไปให้ลูกเล่นอะไรเงี้ยก็โอเคออกปะ
วันนี้คนเยอะไหมครับพี่บุ๋ม
วันนี้คนเยอะมากใช่ไหมไมค์ เยอะแบบ ขอบคุณทุกคนมากที่มากันมากมายมหาศาลขนาดนี้แล้วก็ขอโทษด้วยที่มันแบบ ร้อนอะ ร้อนจริงอะไรจริง ไม้ลูกประกอบไอปี้หน่อย20 บาทพอ
2 วัน
อีก2 วันไม่รู้สภาพเป็นยังไงนะ
และของในบ้านพี่บุ๋มยังเหลือเยอะไหมครับ
ของในบ้านยังเหลือเยอะจ้าไม่ใช่ ก่อนหน้านี้เขาจะเล่นกันใช่ป่ะแล้วนี่คือเก็บไว้จนแบบดูดิ แต่ไม่แน่ใจว่าอันนี้เก็บแล้วหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันเฮ้ยมันยังไม่ได้แกะจริงๆอ่ะมีเก้าอี้สักวันนะ
ไปรื้อบ้านมาเจอใช่ไหมวันนี้
ไปรื้อบ้านมาแล้วก็แบบ ไปเจอน้องซึ่งเลอะฉี่หมาไปหมดแล้วราคาเป็นไม่ใช่ถูกนะราคา 3,000 นะ อุ้ย สวยมาก
น่ารักผมไม่ได้
อุ้
ของใหม่เลย
ยแล้วมันก็จะต้องทำเหมือนแบบเล่นเป็นแบบสลามอ่ะเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะมีอุปกรณ์ให้เล่นอุ้ยน่ารักมาก เวอร์มาก สวยปะ
น่ารัก
เดี๋ยวไว้
น่ารัก
มาก
เข้าไปเล่นได้ปะมันน่ารักมากเลย
น่ารัก
เกือบโยนไปจับขายแล้วอะ
ใช่
อันนี้มีรอยหมากัดอยู่นิดนึงเดี๋ยวไปขายตามสภาพแล้วกัน สวยมาก
เกือบไปแล้ว
เดี๋ยวไว้ไปตั้งบ้านใหม่เดี๋ยวไว้แบบวันไหนไม่ค่อยเล่น ให้คนในบ้านเจอมาค่ะ
ของแม่นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคอลเลกชันนะโอ้โหเป็นไง นี่นะแล้วก็แต่ละอย่างนี่ก็คือบอกเลยว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยไปใช้อะของเด็กๆอีกโอ้โหคือคัดได้ทุกตัวแล้วก็ใช้งานได้เลยดูอย่างชุดนี้ง่ายๆอะ โอ้โหคุณขาราคาจับต้องได้อย่าบอกว่าซื้อเท่าไหร่เนี่ย ไม่ว่าจะไปทะเลไปงานแต่งงานเป็นไง โอ้โห จบไหมนี่คือค่าตัดก็ไม่ได้แล้วคุณขา นะ
อันนี้แม่ตั้งใจว่าประมาณเท่าไหร่
อันนี้เนี่ย
ประมาณ
ตั้งใจนะ250อย่าไปคิดอะไรมากถูกมากแต่ว่าเรามีความสุข อันนี้ก็200มาเลยมาเลยทุกคนค่ะของแม่ลีอยู่ชั้นบนนะ200อ่ะ
บุญเข้าพรรษา
kambum เข้าพรรษานะอยู่นะดูของแม่มันคนละสไตล์
อันนี้แม่หนุ่ยได้เนี่ยแม่ลี200แม่หนุ่ยได้เหรอเนี่ยแม่หนุ่ยได้แม่หนุ่ยใส่ได้
ฮะ อะไรนะ โอ้โหหนุ่ยต้องสอยนะหนุ่ย <laughs> จริงๆแล้วเป็นคนรักเสื้อผ้ามากนะอันนี้คือชุดตัดเวลาที่เราใส่ไปงานเนี่ยงานต่างจังหวัดงานอะไร3ชุดนี้เกิด3ชุดนี้เนี่ยนะเกิดชุดละ200
ใครนะ
1ชุด2ชุด3ชุดเป็นชุดตัดคุณขาแค่ใส่แค่นี้เลิศไหมทุกอย่างเนี่ยคือถ้าเราไม่ได้ใช้เราบอกแล้วว่ามันจะไปตามกาลเวลาเมื่อเราไปตามกาลเวลาอย่าหวงนะถ้าเขาไม่ฟักตังซื้อแล้วเราให้เขาฟรีเขาเอาไปเก็บ เราเสียดายดูเอา แล้วถ้าเขาซื้อเรา150หรือ200เนี่ยมันเราภูมิใจมากเลยที่วันหนึ่งเนี่ยเขาไปงานอะไรก็ได้แล้วเขาก็มีความสุข แล้วออกแบบเองด้วยอะ เลิศใส่ไปชายทะเลก็ได้เนาะ
อันนี้เหมาะกับแบบ
เนี่ยน่ารักไหมใส่บูทอะไรเกิดขึ้น
อันนี้เท่าไหร่แม่
ฮะ ก็ไม่ต้องเอาเขาแพงหรอก200 300จะไปซีเรียส
เอาไว้ เผื่อได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น
เจจูนบอกว่าตัวเท่าไหร่คะ
อะไรนะ
เจ๊จูน
ยังไม่ขายเดี๋ยวก่อนเจ๊จูนคือใคร
เจ๊ส้มตำนี่ค่ะ
เจ๊ส้มตำใช่ไหมยายจูนส้มตำใช่ไหมเดี๋ยวเอาตังกลับมั่งยายจูนขายนี่ฉันทุกอย่างอันนี้เนี่ยเอา ยายจูนเอามา300ไปบอกยายจูนเลยเอามา300เฮงเฮง300
ฮะ200
อะไรร้อยนึงไม่ได้ยายจูนเอามา200ไปอย่าเรื่องเยอะ โอ้ยยายนี่
200 เจ๊จูน
200ไม่งั้นไม่ขายที่จริง300ให้200ไปเอาไปใส่ขายส้มตำไปยังไม่ได้เปิดร้านเนี่ยยีนี่โอ้ยน่ารักเอาไป200 นะ
เนี่ยรักคุณหญิง เขาจะไปให้ลูกสาวเขาใส่
โอเคเฮงเฮง
ยังไม่ได้เปิดร้านเลยต่อ
ยังไม่ได้เปิดร้านเลยต่อแล้วดิเย็นนี่หนุ่ยอ้าวโอ้โหฮอตแทน
ซะแล้ว
แต่ก่อนงี้ผู้หญิงชอบใส่อย่างเงี้ย
แต่ก่อนนี้เนี่ยแต่งตัวแบบนี้แต่ณวันนี้เนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีค่าตัวเริ่มเป็นอินฟูกลับมาฟื้นฟูปรับปรุงแก้ไขมาต้องเปลี่ยนแปลง
ไม่ ไม่แต่ก่อนคุณผู้หญิงก็ใส่เนี่ยเขาใส่แค่อย่างนี้แล้วก็หิ้วกระเป๋าใช่ป่ะมันก็ยังใส่ส้นสูง
ใส่สวย อ๋อหิ้วกระเป๋าแล้วนี่นะขอโทษนะคะผิวราตรีสีสมอนมานอนเด้นกระดึง ของบุ๋มเนี่ยคือเขาจำกัดเวลาใช่ไหมคะของแม่เนี่ยเดี๋ยวแม่จะไลฟ์แล้วก็จะบอกว่า เวลาไหนก็ได้เพราะมาเปิดให้แล้วก็เลือกแล้วก็ข้างล่างเนี่ยต้องรอบุ๋มแต่ชั้น2เนี่ยเป็นของแม่
อ่า
แล้วก็เสื้อผ้าของแม่คือทุกสไตล์อะ
ดูดี
ดูดิ น่ารักทุกตัวแล้วก็บอกเลยนะลูกๆหรือแม่ๆหรือเพื่อนๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าแม่ลีไม่เคย
ราคาหลักร้อยราคาหลักร้อยทั้งหมด
หลักร้อยทั้งหมดแล้วแม่ลีไม่เคยแม่ลีเป็นคนเลือกเสื้อนานมากแล้วไม่อยากจะปล่อยแต่ณวันนี้ด้วยอายุเราด้วยใส่ไม่ทันปล่อย นะ เลิศนี่เห็นไหมน้องเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวอบวอบแวมแวม ไปเกาหลีมา นี่ไปเกาหลีมา
เดี๋ยวหนุ่ยจะไปเหมือนกัน
อโซคาโยคามาเยะ น่ารัก
นี่เท่าไหร่แม่
เดี๋ยวก่อน
ไหนคะเขาบอกว่าที่นี่ของถูกวันนี้ตั้งใจมาช็อปเหมือนกันเพราะว่าเจ๊แก้มเนี่ยเขาไม่ให้ใครช็อปก่อนเขาบอกว่าทุกคนต้องมาช็อปพร้อมกันวันนี้
เฮ้ยนี่พัดลมใครอ่ะ
มันจัดของเราเล็งหลายตัวมากวันนี้เรามีงบแค่
คิว
1,000 เท่านั้นตั้งเป้าเลยว่าฉันจะไม่ช็อปเกิน 1,000 เดี๋ยวมาดูกันว่า 1,000 บาทจะได้อะไรบ้างตะกร้าเราพร้อมแล้ว ไปเริ่ม อันนี้เจ้าของร้านหรือเปล่าคะ วันนี้หนูมีงบ1,000 เดียวแต่หนูต้องการได้ของไปเยอะมาก เอาแนะนำก่อน
เอาตุ๊กตา
ตุ๊กตานี่ถูกมากเลยใช่ไหม
ก็ดีเสื้อผ้
อ่ะขอเลง เสื้อผ้าส่วนใหญ่จะเป็นไซส์พี่บุ๋ม
า
หน้าอก36ไซส์ S ไซส์ M
ไม่แล้วแต่
ไม่ก็มีไซส์ตอนที่แบบวัยรุ่นด้วย
หลากหลาย
แต่หนูเล็งไว้กล่องจุ่มต่อมันถูกมากเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่าอันนี้เลยที่เล็งไว้คือจะบอกว่าเคยไปซื้ออีกกล่องจุ่มของเนี่ยอันเนี้ยพี่หนุ่ย
กล่องจุ่ม
ที่
อันนี้ดี
550ที่ตลาดนัดอะไรนะตลาดนัดอะ550แคสมากวันนี้พี่บุ๋มขาย100 เดียว ไม่ F หรอ
แล้วยังไม่ได้แกะ
แล้วยังไม่ได้แกะของใหม่อันนี้เล็งไว้แล้วรู้ไปสุ่มอีกทีนึงคือของใหม่ฉันเคยซื้อตอนมัน550โกรธมากอ่ะเหลือ900
นี่เป็นจากกล่องจุ่มแต่ร้อยเดียวเพราะว่าเป็นตัวเทป
จริงปะ
อันนี้คือ
อุ้ย
นี่ก็แท้นะ
ตุ๊กตาของแท้กล่องจุ่มแต่100 เดียว FC ครับจริงๆอยู่ราคาน่าจะ300 400 100ของ
คือแค่แกะ
นี่แม่ค้าตัดหน้ากล้องเลยอ่ะ
คือไม่ได้โชว์นะคือแค่แกะดูเลย
ไม่ได้โชว์ไม่ได้แกะไม่ได้เล่นซ้ำ F กระเป๋านี้สวยทุกคนบอกป้ายยาว่าเอาเถอะเพราะว่าเป็นของใหม่250อ่ะเอาไปเนาะ750มันเกินราคา250แล้วเป็นของใหม่ด้วย อุ้ย 100 เดียวเหรอพี่บุ๋ม อันนี้ตะโกนหนูอีกแล้ว เกินมา100อันนี้ก็สวยอันนี้100อันนี้เอาก่อน อันนี้ไอคิวมาก150อันนี้100เป็น850อันนี้ยังไม่เอาค่ะ เพราะเห็นว่าต่อร้านนี้ต่อไม่ได้นะเขาเขียนไว้ไม่กล้าต่อแต่ ตัวนี้สวยมากเลยนะ100เดียวอ่ะไม่มีใครเอา
ไหนดูดิ
เธอแล้วฉันมาตอนเย็นมากแล้วนะอันนี้งานป้ายงานแบบ The Gallery พี่หนุ่ยครบแล้ว1,000ได้แชปได้แบรนด์เรามาดูกันว่า 1,000 บาทเราได้อะไรบ้าง The Gallery เป็นเสื้อแบบ งาน cutting ดีมากเพราะมันเป็นงานป้าย150อันนี้ถูกต้องมาก ยีนมีลูกเล่นกับผ้าชีฟอง100ตกมาถึงตอนเย็นได้ยังไงนี่มาตอน6 โมงแล้วนะ เพิ่งมาอ๋อเพิ่งขึ้นอ๋อเพราะว่า จะบอกว่าพี่บุ๋มมาค้นมาให้ตลอดพอของเริ่มจางชีค้นมาตลอดเพราะว่าเมื่อกี้แอบเห็นบอกว่าหนูมา2 รอบแล้วค่ะเช้าเย็นเช้าเย็นอ๋ออันนี้เพิ่งลงหนูก็ว่ามันไม่น่ารอดนะ100อ่ะ100พวกนี้ก็ได้ใช่ไหมคือแนะนำว่าให้มาบ่อยๆอันนี้ไม่มีใครเอาเพิ่งขึ้นเหมือนกันไหม
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ตั้งแต่วันที่
ไม่ ตั้งแต่วันแรก
วันนี้เหรอ
เพิ่งมาวันนี้ แล้วของใหม่ยังไม่ใช้น่ารักมากเอาไว้ออกงานได้ ถึงว่าตาถึง250อันนี้ซื้อไปฝากเพื่อน20 บาทใหม่มากนี่ที่คาดผม30 บาท ยังไม่เก่านะดูดิไปทำความสะอาดนิดหน่อย30 บาท งานคราฟเอ้ยไม่คราฟอันนี้งานสวยมากมันอยู่ในตะกร้า อันนี้มันอยู่ในตะกร้า20 บาทแต่หลุดมา100นี่อันนี้พี่หนุ่ยเขาลืมมาให้เพราะเห็นหนูชอบใส่ยีน150แชป
แชปนะ
แชปนะแชปนะป้ายแชปวูแมนนะแล้วก็อันนี้ภูมิใจมากเลย100 เดียว แล้วก็อันนี้ก็ของแท้100 เดียวฝากเด็ก จบ1,000 1,000 1
ถือว่าคุ้มนะ
2 3 4 5 6ไม่7 8 9 9 ชิ้นพี่บุ๋ม หนูช้อปปิ้งเก่งปะ9 ชิ้นค่ะ 1,000 บาท
วันนี้ก็คร่าวๆนะคะ เป็นบรรยากาศของการเปิดเนาะเทของในบ้าน พูดเลยว่ามันเยอะมากแล้วมันก็เหนื่อยมาก แต่ว่าก็แบบถ้าเห็นหน้าหนูลอยๆไปก็คือ มันแค่เหนื่อยค่ะ แต่ว่าถามว่าแบบขอบคุณทุกคนมากๆที่ ให้ความร่วมมือในการมาเพราะที่นี่มันร้อนมากจริงๆแล้วก็ทีมงานทุกคนก็คืออ่อมมากแต่ทุกคนก็ยังพยายาม enjoy กันสุดๆอะไรเงี้ยก็คือจริงๆก็สนุกเนาะเป็นอีกแบบอีก moment หนึ่งที่แบบตอนแรกคิดว่าเออทำอะไรดีไปขนของเอามาจากบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่า ทำไมทำมาเหมือนเรื่องใหญ่อะตอนเนี้ย
มันใหญ่แล้วตอนแรกคิดว่า
เรื่องใหญ่ปะ
ใหญ่ตอนแรกคิดว่าเปิดแล้วขายของปุ๊บอยู่กิบอะ
ทำแล้วหลังจากวันที่28
ทำไมมันไปแบบ
12ก็คงจะ อาจจะมีบางวันที่เปิดก็เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีก็ลองติดตามดูเดี๋ยวจะค่อยๆประกาศใน TikTok ไปเลยแกเนาะว่าแบบเอ้ยวันนี้เปิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเหลืออะไรอะไรเงี้ยน้องก็ค่อยว่ากันเพราะว่า เยอะมากมันไม่หมดง่ายๆอ่ะแต่วันแรกเติมถือว่าเติมเยอะปะ
เยอะ
เนาะตัวเก่าก็ไปไหม
ไป
ตัวใหม่มา
ไม่ที่เราเติมเพราะว่าเก่าไปแล้วเราถึงเติม
นั่นแหละก็คือว่าไปค่อนข้างที่จะเยอะมาก แต่ว่าก็ ไม่อยากเอาอะไรกลับเลยเนาะเพราะว่าตัดสินใจเอาออกมาแล้วก็อยากให้แบบได้บ้านใหม่ชั้นสองเติมเต็มก็คือแม่ลีฉันจะเป็นลมฉันงงมากดูดิขึ้นราวยีจุ่มขึ้นราวฉ่ำคำหอมคือมันเรื่องราวไงเรื่องราวมันอึกระทึกคึกโครมอ่ะ
สนุกเราก็สนุกเลยจอยเอาของออกจากบ้าน
แล้วถ้าพี่เก่งยังไม่เห็นว่าในบ้านอ่ะในห้องอ่ะตอนนี้หนูพา แผ่กระจายทุกอย่างความอย่างนี้เลย Amazing ห้องนอน <laughs> ไม่แล้วมันเยอะมากแล้วแบบไปเปิดเจอแบบสกุชชี่อย่างเงี้ยไปเปิดเจอของเล่นที่เราเก็บอย่างเงี้ยนั่นแหละแต่ก็ ยังตัดสินใจขายบางอย่างก็ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีก็ค่อยคิดแล้วยิ่งไม่รวมถึงเครื่องสำอางเหนื่อยอะแค่เห็นก็เหนื่อย แต่ว่าก็ดีค่ะ happy ค่ะเดี๋ยวหลังจากที่ทุกคนเห็นอันนี้ก็คือตอนนี้พี่พีคขึ้นไลน์แล้วเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปไลน์ทำงานต่อพี่เก่งอย่าลอยค่ะพี่เก่งกลับมา ก็ตามนั้นนะคะ